สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูวิถีชีวิตชาวบ้าน หน้าแล้งเข้ามาหากินกันยังไงค่ะ ตามคุณแม่มาค่ะ วันนี้แม่จะพามาที่หลุมเก่านะคะ ซึ่งไม่มีน้ำอยู่เลย หน้านี้หน้าแล้ง พวกปลาก็จะไม่อยู่กันแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นแมงด้อมหรือแมงตับเต่านั่นเองค่ะ ก็จะตักไปเรื่อยๆนะคะ ย่ำโคลนไปด้วย มันจะอยู่ใต้รากผักบุ้งค่ะ คุณแม่ก็จะตักไปเรื่อยๆ ได้ไหมคะตอนนี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะได้แล้วนะคะ
เอ๊ะ
มาค่ะ เรามาดูหน้าตาแมงด้อมกันว่าเป็นอย่างไร
มันดีดเนาะ มันดีแต่ โอ้ ตัวใหญ่แต่หรอมัน เอาไปย่าได้กินแม่
ปีนี้แล้งมากๆ
ไปคั่ว
น้ำในบ่อในหลุมแทบไม่เหลือเลยค่ะ แมงด้อมหรือแมงเหนียง ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าแมงตับเต่านะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เยอะแยะมากเลยค่ะ
มันดีดเนาะ
เราจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ
มันดีแต่
ตัวเล็กๆเราไม่เอาค่ะ
โอ้ ตัวใหญ่แต่หรอมัน
ช่วงหน้าแล้งก็แล้งมาก
อ๋อจะอยู่ในจะอัน
ชาวบ้านจะหากิน
อยู่ในหางผักบุ้งเนาะ
กับท้องไร่ท้องนาแบบนี้ค่ะ
นักขนาดหลายขนาดเลยนี่ อ๋อแม่แรงนี่ได้กุ้มกินแล้วเนาะแม่เนาะ
เวลาตักได้ก็ต้องรีบเก็บนะคะ ไม่งั้นเขาจะปีนออกนอกแซะค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณแม่พามาย้อนวัยเด็กค่ะ
ฮะ ปุ่นเป็นห้องแมงอีแล้วอ๋อแมงนี่
หาพอได้กินก็กลับเลยค่ะ เพราะอากาศมันร้อนมาก
โอ้
แมงด้อมหรือแมงตับเต่า
ปล่อยปล่อย
มีลักษณะตัวผู้และตัวเมียที่แตกต่างกัน
โอ้หลายเลย
ตัวผู้จะมีแหลมตรงหน้าอก ส่วนตัวเมียไม่มีค่ะ และมีกลิ่นที่แตกต่างกันค่ะ เด็กน้อยตื่นเต้นและดีใจ ที่ได้เห็นแมงตับเต่าค่ะ เลยขอจับดูสักหน่อย เมนูมื้อเย็นนี้ก็คงจะเป็นแมงด้อมคั่วเกลือค่ะ คงอร่อยมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ เย็นนี้เราก็ได้กับข้าวแล้วค่ะ เราจะคั่วแมงด้อมกันค่ะ